สวัสดีครับ ผม Oat จาก fallen นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมครับ แผ่นพวกคุณก็คงจะวิ่งลงน้ำกันบ่อย ผมค้นพบ
Yes, sir.
สิ่งใหม่ที่จะ ไม่ให้แผ่นพังนะครับ มันคือ นี่ครับ น้ำยากันซึมหาซื้อได้ตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับ ขั้นตอนวิธีทำนะครับ เราก็จะเทใส่แก้วอันนี้นะครับ อันนี้พอแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะครับ แล้วก็มีแปรงครับ ใส่ลงไปวิธีการทานะครับ เราก็จุ่มแบบบางๆน้อยๆครับไม่งั้นมันจะหยดเปื้อนแผ่นเปื้อนกิฟเทปแล้วสีมันจะหลุดไปได้ครับเพราะมันกัดสี แล้วก็ทาบางๆนะครับ จุ่มทีนึงมันก็ทาได้เยอะแล้วครับ นี่ครับ แผ่นมันจะเงาครับ เหมือนแผ่นใหม่
You niggas smoking sevens, I'ma need a whole onion, whole youngin'. Oh, same ones that hate,
เราควรทาให้ทั่วนะครับ
tag along. No BlackBerry, too many
ลองนำไปใช้กันดูนะครับ มันอาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
Cause I'm never
แล้วมาพบกันใหม่
ever leave me round bitch, I'ma get her stoned.
สวัสดีครับ
And you know that I rock camos, I brought froze back, so go download some of my old tracks and go play 'em somewhere it's hoes at. Fucking high, and you down there with them.